โอ้ปลอดภัยครับ ไฟก็น่าจะไม่มีแล้ว ผสมกันไหมครับไม่ครับ
ไอฟิวทำตาม
ไม่ผสมเนาะ นี่คือกับดักสุดเจ๋งครับแต่ไม่เจ๋งมากอันนี้ผมทำเล่นๆคนเดินเข้ามาใช่ไหมครับก็ติดใช่ไหมติดแล้วพอออกแล้วคนก็เดินมากระโดดกระโดดจริงเฮ้ยต้องลองปรับเป็นแบบ ใช่ติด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  ครับ ลากเข้ามาแล้ว โอ้ เป็นไม่อะไรเลยใคร จะติดใช่ไหมสมมติเข้าไปแล้วนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเละอีกเดี๋ยวเรามาเอาช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะออกยังไงออกยังไง ออกยังไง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  อ้าอิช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 